ให้ลงตรงเวลานะคะ แล้วก็อย่าคิดว่ามีรับตายายวันนี้ทางใต้ไปสองนาทีไม่แสงขึ้นครึ่งชั่วโมงเนาะขึ้นครึ่งชั่วโมงไอ้ยี่สิบเก้าอีกสองนาทีอีกสองนาทีให้ครบครึ่งเย้เมื่อวานนี้เป็นวันศาสตร์วันศาสตร์ไทยเนาะไปดูคลิปได้ได้หนึ่งเหรียญเลยได้น่ะออนอุมาจ้ารับทราบไข่บ่เย้เมื่อวานนี้เป็นวันศาสตร์วันศาสตร์ไทยเนาะไปดูคลิปได้ได้หนึ่งเหรียญเลยได้น่ะออนอุมาจ้ารับทราบไข่บ่อ่านเลียวแม่แสงได้โปรแกรมสมาชิกแล้วก็ดาวโบนัสสตรีมเหลียเลี้ยวพี่ใจยินดีต้อนรับแห้งๆนิ่งนะจ๊ะสวัสดีจ้าค่ะวสันสวัสดีค่ะยามเช้าสวัสดีค่ะคุณสิริกรสวัสดีค่ะคุณน้อยหนาต้นสิริคุณน้อยหนาสวัสดีคุณนางหนูเล็กจ้าน้อยหนาขอตัวส่งงานจ้าเพื่อนๆก่อนส่งงานเพื่อนๆเยอะหลามาพี่น้องคุณน้อยหนาสวัสดีค่ะแม่นางหนูเล็กแม่แสงสีทรงผาได้ไหมเนี่ยพี่น้องไปเพื่อนๆขออนุญาตนะจ๊ะเปิดดวงตาเปิดโปรไฟล์ให้แม่แสงหน่อยเด้อแม่แสงขออนุญาตค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนเจ้านายของเราทำทำขยันขยันทุกวันเดี๋ยวก็ผ่านเด้อเพื่อนๆสำหรับเพื่อนคนที่รอตรวจสอบเนาะจ้ะเนาะนั่นแหละคุณเปรมกมลกาแฟมาจากบ้านแล้วอันนี้สถานที่ทำงานแม่แสงเนาะแม่แสงก็เดินทางจากจากบ้านมาหาที่ทำงานประมาณสามกิโลเพื่อนใครไม่รู้อะไรก็เข้ามาเด้อแม่แสงจิบอกเด้อค่ะเด้อแม่แสงมีเวลาหน่อยเด้แม่แสงผ่านแล้วจ้าแม่แสงเก็บเหรียญทุกวันเลยอันยังจ้าสู้ๆเด้อได้จริงทำจริงมีจริงนะคะถ้าเราขยันเราก็ได้เด้อทานกาแฟหรือยังคะแม่แสงเรียบร้อยมาแต่บ้านแล้วค่ะแม่แสงทานมองไม่เห็นโฆษณาเพื่อนทำไมเพื่อนไม่เห็นฉันนี่แหละเฮาเฮ็ดปิดบังเจ้าของไว้เราทำปิดกั้นตัวเองไว้ไม่ใช่ว่าเพื่อนไม่แสงได้หนึ่งเหรียญเลยนะเมื่อวานนี้ได้แปดสิบแล้วจ้าอู้ยใกล้แล้วก็แล้วคุณเปี่ยมกระมนสู้ๆนะจ้าเด้อขอให้ปังๆครับเอามาย่ำใดสาวเอสแม่นางหนูเล็กจะไปอบรมโอ้แม่เล็กจะไปอบรมมาจ้าถ้าอบรมถ้าเฮาเฮ็ดคลิปอย่าให้มีเสียงนะคะเด้ออย่าให้มีเสียงเพื่อนเยอะแยะเพราะว่าบอสจะตัดสินให้บอสคุณสวัยบ่าวแอดจวดจวดคุณคุณสวัยบ่ว่างบ่เป็นหยังเด้อเพราะว่าช่วงนี้เฮาก็สิส่งน้องไปโรงเรียนมันบ่แม่แสงบ่ได้ยึดไว้เด้อคุณปริศนาก็อย่าวิ่งเร็วเนาะอะไรก็ได้สวัสดีบ่าวแอดอะไรก็ได้สวัสดีน้อยนาแม่นางหนูเล็กสวัสดีครับบ่าวแอดทักทายแม่นางหนูเล็กเพื่อนๆคนใดบ่สะดวกขอตัวแม่แสงลืมๆเป็นแบบเว้าว่า เปรมกมลบอกว่าแวะมาส่งกำลังใจจ้าเพื่อนเพื่อนยินดีต้อนรับนะจ้าเพื่อนเพื่อนแม่แสงจะน้อยแม่แสงกะลงเด้อพี่น้องเด้อระวังของมีคมของมีคม ทำในหม้อซ้ำนี่แหละเด้อเดี๋ยวแม่แสงสิโดนยึดเครื่องมือขึ้นขอแสดงความยินดีด้วยนะคะจ้าขอบคุณมากค่ะเมื่อวานทำอะไรถึงได้เหรียญ ขยันดีค่ะ อ้าวเขาไปเบิ้งคลิปแม่แสงแม่ <laughs> คลิปแม่แสงท่านเขาเขากายศาสตร์นี้ตรงเวลาเลยรอตรวจสอบค่ะ ให้ลงตรงเวลานะคะแล้วก็อย่าคิดว่ามี รับตายายวันนี้ทางใต้ไปฟัน เขาเรียก เขาเรียกเข้าฟันกันจ้า เข้าฟัน แม่นบ่บันชั่วโมงก่อนเนาะเพราะว่าแม่แสงจะคืนเวลาให้เพื่อนๆนะเดินทางปลอดภัยนะจ๊ะคุณปริศนาไม่ว่างไม่เป็นไรนะคะพี่นัทยาไม่ว่างไม่เป็นโอเคจ้ะเอาไปเบิ้งระบอกไปเบิ้งย่ำใด <laughs> นั่นแหละค่ะทำแบบนั้นแหละยอดวิวเราถึงได้ปังเด้อได้ปังได้เหรียญพร้อมพี่น้องเปรมกมลสวัสดีคุณปริศนา <laughs> เขาเอิ่นว่าเขาเอิ่นว่ามีเรือหลายลำเปิดเบิ้งเจ้าของอะนะ <laughs> แต่ว่าอย่าเอาเจ้าของเบิ้งเจ้าของ เบิ้งคลิปวิดีโอ คุณปริศนาลงให้ตรงเวลาเด้อบอสเราจะได้ตรวจสอบง่ายเวลาหนึ่งให้ลงสี่คลิปเว้นระยะห่างด้วยเด้อ คลิปแต่ละเพลงเนาะ คือเพื่อนทำคือก็อยากให้ได้น้ำกันเนาะจ้าเนาะแม่แสงกับพึ่งพานดอกแต่ว่าอันใดผิดอันใดถูกแม่แสงกับหูเนาะจ้าเนาะ เป๊ะซ้ำนี่แหละเด้อเดี๋ยวแม่แสงสิโดนยึดเครื่องมือขึ้นขอแสดงความยินดีด้วยนะคะจ้าขอบคุณมากค่ะเมื่อวานทำอะไรถึงได้เหรียญ ขยันดี ไลฟ์สดอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะจ๊ะเป็นระยะเวลาครึ่งชั่วโมงค่ะขออนุญาตเพื่อนๆนะจ๊ะขอลงภาพนิ่งนะคะเด้ออย่าใส่ภาพเคลื่อนไหวเด้อถ้าเราใส่ภาพเคลื่อนไหวบอสตัดสินใจไม่ถูกเออเขาก็ต้องใส่ภาพนิ่งนะคะเด้อภาพอะไรก็ได้ให้เป็นภาพเชื่อไหมเมื่อวานนี้ได้หนึ่งเหรียญนะที่ปักหมุดนะคุณคาน แม่แสงบ่ได้เอ่ยซื้อไผขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อถ้าเพื่อนไปชมคลิปแม่แสงนั้นสวัสดีค่ะบ่าวแอดขอบคุณหลายๆเด้อบ่าวแอดเด้อ อย่าพากันใส่เสียงพิณเสียงแค้นพี่น้องแม่แสงหักอยากให้ได้น้ำกันแม่ว่าเพิ่นจะตรวจให้เฮาเขาจะตรวจให้เราไม่ใช่ว่าไปตรวจเพื่อนที่เราไปถ่ายทำแพนกล้องไปแพนกล้องมานั่นละส่วนมากเฮาอย่าไปแพนคักเด้อค่ะสองนาทีแม่แสงขึ้นครึ่งชั่วโมงเนาะขึ้นครึ่งชั่วโมงไอ้ยี่สิบเก้า อีกสองนาทีอีกสองนาทีให้ครบครึ่ง แม่แสงอยากจะบอกนี่บอกได้ป่าวะ
บอก อันเวลาเบิ่งคลิปให้ก็ได้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เฟซบุ๊ก ใจยินดีต้อนรับ แห้งๆ อะไรค่ะเพราะว่าแม่แสงได้มาเปิดค่าการมองเห็นเฉยๆเปิดค่าการมองเห็นซื่อๆเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดอยากได้เวลาไวๆเดี๋ยวแม่แสงอยากจะบอกเด้อ <laughs> จริงแม่แสงว่าจะบ่เฮ็ดได้แม่แสงสู่มาเรื่อยๆแม่แสงก็รู้สึกว่าขยับขยับนะคะแม่แสงไม่แม่แสงยังไม่ได้ผ่านเรียวนะคะเพื่อนๆยังไม่ได้ผ่าน ยกมือขึ้นบายบายคุณปริศนาฟังแม่แสงออกบ่ <laughs> เปรมกมลสวัสดีจ้าคุณปริศนาแม่แสงไปห้องไปห้องคุณเปรมกับ แม่แสงอยากจะบอกนี่บอกได้ป่าวะ
บอกนะ อันเวลาเพิ่นคลิปให้ก็ได้
ตอนต้นซีรี คุณน้อยนาสวัสดีคุณนางหนูเล็กจ้าน้อยนาขอตัวส่งงานจ้าเพื่อนๆก่อนส่งงานเพื่อนๆจะเป็นเส้นใช่ไหมคะเพื่อนๆที่แบบว่าที่ผ่านแล้วนะจ้าสิได้เป็นเส้นแต่เมื่อวานแม่แสงวิ่งขวดเลยการเข้าถึงเยอะดีที่สุดค่ะเหรียญจะเกิดนั่นนะคะเด้อให้ระวังที่ของที่อย่าไปไทยถ้ำนั่นเด้อแม่แสงอยากจะบอกเด้อสำหรับคนที่เหรียญไม่วิ่งดีหรือว่านี่พี่น้อง ช่วงเดินทางปลอดภัยเด้อคุณคานเด้อทำงานทำให้มีความสุขทำคลิปก็ให้มีความสุขนะจ้ามาส่งพลังบวกแม่แสงเนาะ ตอนนี้สวัสดีค่ะคุณสวัยแม่แสงยินดีต้อนรับนะคะเด้อใครมาดูใครมาชมคลิปแม่แสงที่แม่แสงปักหมุดเมื่อวานนี้ปังมากค่ะ เป็นระยะห่างห่างกันประมาณห้านาทีอย่างนี้น่ะ ลงสตอรี่ห้านาทีแล้วก็มาลงข้อความแล้วก็มาลง คลิปลงภาพนิ่งนะคะเด้ออย่าใส่ภาพเคลื่อนไหวเด้อถ้าเราใส่ภาพเคลื่อนไหวบอสตัดสินใจไม่ถูกเออเขาก็ต้องใส่ภาพนิ่งนะคะเด้อภาพอะไรก็ได้ให้เป็นภาพมาพี่น้อง คุณน้อยนาสวัสดีค่ะแม่นางหนูเล็ก แม่แสงสีทรงผาได้บ่เนี่ยพี่น้อง อ่ายินดีต้อนรับนะจ๊ะเพื่อนๆแม่แสงจะน้อยแม่แสงกระลงเด้อพี่น้องเด้อระวังของมีคมของมีคม ทำในหม้อ ไลฟ์สดนะจ๊ะเด้อขออนุญาต Facebook ไลฟ์สดนะคะเป็นระยะเวลาครึ่งชั่วโมงจ้า ได้ทักทายแม่แสงส่งผ่ากันเด้อแป๊บนึงเด้อ ใช่ว่าบอสปิดกั้นตัวเองต้องเลื่อนได้สามสิบนาทีไปพี่น้อง อีกสามนาทีเด้อพี่น้องเด้อ แม่แสงขออีกสามนาทีสวัสดีแม่แสงขับรถก่อนครับขอบคุณล่วงหน้าจ้าเพื่อนๆสตอรี่เดี๋ยวนี้มีการตั้งค่าแล้วเด้อเพื่อนๆเด้อสตอรี่นะมีการตั้งค่าแล้วเด้อเพื่อนๆมันสร้างรายได้ได้แล้วสตอรี่อย่าลืมบ้านแม่แสงฝนตกค่ะตั้งแต่เมื่อคืนนี้ฝนตกยังบ่แล้วเด้อพี่น้องยังหยะยังหยะอยู่นี่แม่แสงกะขอบคุณเพื่อนๆหลายๆเด้อค่ะเด้ออีกสองนาทีพี่น้องเป็นเส้นใช่ไหมคะเพื่อนๆที่แบบว่าที่ผ่านแล้วนะจ้ะสิได้เป็นเส้นแต่เมื่อวานแม่แสงวิ่งขวดเลยการเข้าถึงเยอะดีที่สุดค่ะเหรียญจะอนุญาต ขออนุญาต Facebook ทักทายเพื่อนๆนะจ๊ะยินดีต้อนรับนะคะ เท่ออกหิวเขา ได้ได้ผิดเด้ มันจะจับผิดต่อมันจะกันเข้าไว้เขาต้องว่าขนมเส้นเนาะค่ะเนาะถ้าเราเอ่ยขึ้นมามันเป็นชื่อประเทศกับบ่ได้เด้ ไลฟ์สดนะจ๊ะเด้อขออนุญาต Facebook ไลฟ์สดนะคะเป็นระยะเวลาครึ่งชั่วโมงจ้า ได้ทักทายยินดีต้อนรับทุกท่านนะจ๊ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่อนุญาต ขออนุญาต Facebook ทักทายเพื่อนๆนะจ๊ะยินดีต้อนรับนะคะ เท่ออกหิวเขาอะไรค่ะเพราะว่าไม่แสงได้มาเปิดค่าการมองเห็นเฉยๆ เปิดค่าการมองเห็นซื่อๆเนาะค่ะเนาะ กาแฟมาจากบ้านแล้วอันนี้สถานที่ทำงานแม่แสงเนาะแม่แสงก็เดินทางจากจากบ้านมาหาที่ทำงานประมาณสามกิโล มองไม่เห็นโฆษณาเพื่อนทำไมเพื่อนไม่เห็นฉันนี่ล่ะ